สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรครับ อ๋อคลิปนี้ก็อยู่กับเจ้า KOBELCO เอส เค นะครับ สองร้อย Mark ไฟว์ หัวฮอครับผม อยู่กับงานขุดลอกนานะครับ ตักลูกรังใส่รถหกล้อดั้มครับผม ส่วนบรรยากาศวันนี้ก็มืดครึ้มครับ บรรยากาศมืดครึ้ม ฝนตกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็รับหน้าที่ control โดยเสี่ยแบ็กจอมแกล้งครับหกล้อดั้มซิ่ง ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนครับ แต่ว่าฝนก็ทิ้งช่วงไปหลายวันแล้วแหละนะครับ ก็เพิ่งจะมาตกวันนี้ครับผม ฝน ดูครับบรรยากาศรอบๆ โอ้ เฒ่าแก่นั่งอยู่ เถียงครับ แหมบรรยากาศ ฝนตกไปแล้วครับผมรอบนึงค่อนข้างจะตกแรงด้วย แต่ว่าน่าจะมาอีกครับฝน เนี่ยเฒ่าแก่แมคโครครับถ้า ใครมีบ่อลูกรังครับช่วงหน้าฝน บ่อลูกรังช่วงหน้าฝนก็จะได้ ขายดีอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ หายากด้วยครับบ่อลูกรัง แต่ก็สู้กับราคาน้ำมัน ค่อนข้างยากหน่อยหนึ่งนะครับราคา ราคาน้ำมันก็ค่อนข้างสูงครับ ขึ้นแทบทุกวันครับผม แต่ว่าราคาเที่ยวนั้นก็อยู่เท่าเดิมครับ ก็เป็นงานเที่ยวชาวบ้านครับผม วิ่งเข้าในหมู่บ้าน ระยะทางก็ไม่ไกลครับจากบ่อ ก็อยู่ประมาณหนึ่งกิโล หรือหนึ่งกิโลนิดๆนะครับ เที่ยวแรกครับก็เป็นเสียอุ๋ยนะครับ เจ้า Isuzu Rocky สองร้อยสิบ <laughs> เสียแบ็คเขาจะชอบแกล้งนะครับ ตั้งแต่ตอนนู่นแหละเขาขับ รถของทีมงานเสียออสครับ เจ้าโคตมดน้อย พี ซี ร้อยครับ รุ่นสาม control ชกมวยครับ ตอนนั้นเมื่อปี สามปีแล้วครับผม เมื่อปีก่อนนู่นแหละ เจ้าโคตมดน้อยครับ แต่ก่อนเสียแบ็คเขาจะไม่ถนัด control Cat นะครับ เพราะว่าเสียแบ็คนี่หัดใส่ จับ ก็ หัดขับ เจ้า control พี ซี ครับ หรือว่า control โคมัสุนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็คล่องแคล่วแล้วครับผม จับเจ้า Mark Five บ่อยๆนะครับ control Cat control สากลครับ คันนี้เอวก็หลวมแล้วนะครับผม ค่อนข้างจะหลวมเยอะแล้ว บูมามก็มีรอยปะแล้วครับผม แต่ว่าเก็บรายละเอียดสีใหม่นะครับ เครื่องก็ถือว่าเสียงเงียบอยู่ครับผม เสียงเครื่อง บรรยากาศแบบนี้นี่ตักได้สบายเลยนะครับ แต่ถ้า บรรยากาศร้อนๆนะครับ ได้ยินเสียแบ็กว่ามันจะช้าลงครับ <coughs> แต่ก็ไปเรื่อยๆครับผม งาน ไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากมายครับ แค่ตักงานเที่ยวก็โอเคแล้วครับผม ช่วงหน้าฝน ออกชมไปบ่นไปครับ <laughs> นี่แหละถ้าได้ถ่ายคลิปเองก็จะพูดเยอะหน่อยนะครับ KOBELCO Sk สองร้อย ตัวนี้จะเรียก ขีดสองขีดสามขีดห้าก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นขีดสาม ส่วนมากมันจะเป็นตัวซุปเปอร์นะครับ มันจะมีตัวหัวเก๋งเหลี่ยมอีกด้วยหนึ่งนะครับ หัวเก๋งเหลี่ยมเหมือนเจ้ามาร์คทีครับผม โอ้ทำไมตักช้าแท้เสียแบก คันเดียวนี่ปาเข้าไปห้านาทีกว่าแล้ว อ๋อเต็มแล้วครับผม เห็นบ่พุ่น ฮะ ฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้ใกล้แล้ว อยู่ใกล้ๆเอง โอ้เท่าแก่ ไม่วิ่งบ่ดิ รถดำ ส่วนหน้าดินก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับผมก็ ไว้ปรับแต่ง เพื่อที่จะทำนาข้าวไว้ปีหน้าครับ โอ้ เสียแบกยังไงนี่ให้เท่าแก่หิ้วน้ำมันมาให้ ดูดิ มีไหมนี่ลูกน้องแบบนี้นี่ เท่าแก่แบบนี้ดีๆ <laughs> หิ้วน้ำมันมา เติมให้ลูกน้องด้วย มา เอาคือให้ เท่าแก่เอาน้ำมันมาเติมกูไปเอาเอง ฮะโอ้ยลูกน้องแนวใดนี่ ลูกน้องแนวใดให้เท่าแก่เอาน้ำมันมาเติมนี่
ไม่
ฮะ โอ้ยอหย่างวะ ฮะ
เอาคุณลงเสบียงจัง
<laughs> โอ้ฟ้าห้องมาอีกแล้ว
ไม่แล้วต้น
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ฮะ รู้แล้วบ้านน่ะ อ๋อแต่แห้งแต่ว่า
ปุ่นน้องสองห้องตกแล้ว
ว่าอยู่
ฝากเฮียนเจ้าไปนั่นตกแล้ว
มันเป็นมันเป็นหอมลุ่มๆนะเห็นปะ
ส สายฝนแล้วน่ะ ออกมาแล้วครับผม เสียจัดเสียจัด โอ้มา จี้ตูดกันมาเลยครับ เจ้าหัวลิง เค ที เจ็ดสองเก้าครับ โอ้ แล้วแล้วลูกเป้ลูกเป้ฝนมาแล้ว อะไร <laughs> ไปไปไป อ๋อเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยเจ้าคุณปู่ครับ เค ที เจ็ดสองเก้า เจ้าหัวลิงครับผม โอ้กิ่งไม้ครับบัง โอ้กว่าจะถอยได้ <laughs> โอ้ โอ้ลมฝนมาแล้วครับเริ่มลงเม็ดมาแล้ว เดี๋ยวปิดคลิปด้วยเจ้าคันนี้ครับ ลงเม็ดแล้วครับลงเม็ดแล้วจะทันไหม อ๋อพ่อแก่ รถไถไปอะไรเนาะนี่ ปาดทางหรือเปล่า เอาไปเกรดทางหรือเปล่า <laughs> น่ น่าจะเอาไปเกรดทางครับ เอาเกรดเอาขี้เลนออกครับมันเป็นตมครับผม ฝนตกมา เมื่อกี้ครับรอบที่แล้ว นี่ ลมโชยมาแล้ว <laughs> เอ๊ะทำไมเวทถ่วงท้ายมันดิ้นดิ้นแรงครับผมเพิ่งสังเกตนะ เวทถ่วงท้ายค่อนข้างดิ้นแรงครับ เอ๊ะเจ้าตัวมาร์คไฟว์นี่ ผมเห็นที่ว่าเวทเวทท้ายนะครับ หล่นครับมันไปตีปั๊มแตกครับ ผมเคยเห็นในคลิปของเสี่ยท็อปครับ ท็อปแท็บหกล้อไฮโซนะครับ แต่ก่อนเขา ชื่อช่องเขาท็อปแท็บหกล้อไฮโซนะครับ <laughs> เสี่ยท็อปสารคามครับ ผมเห็นในคลิปเสี่ยแกตอนนั้นครับมันเวทท้ายครับผม น็อตน็อตจับสี่ตัวขาด ไปตีปั๊มนะครับปั๊มไฮดรอลิกแตกเลยนะครับ งานงอกเลย อ๋อ อีกพุ่งกีหนึ่ง ชมกันแบบยาวๆเลยครับคลิปนี้ อ่ะเรียบร้อยครับผม อ่ะโอเคครับส่วนวิดีโอชุดนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรด้วยนะครับผม อ๋อเดี๋ยวชมเท่าแก่ เกรดทางนิดนึง <laughs> เออ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอ้โอ้โอ้มอไซค์ตัวเองเด้อ <laughs>